จะหนีอยู่ลงน้ำสีน้ำเงินจากนารายณ์88จากนารายณ์88สระบุรีดูซิว่าเที่ยวนี้ไล่บี้ขยี้ สารภาพเรือนี้ไม่ธรรมดาจากนารายณ์88ไล่ขี่หอไล่ขี่หอตามมาพันแสงหนีออกเบลพันแสงหนีออกเบล100 เมตรสุดท้ายเรือหนีดาวพันแสงจะหนีออกเบลกรรมการสั่งลงพายแล้ว
นิ่งว่า นิ่งจริงๆซะด้วย
จวนจะออกแล้ว
เอาละ ถ่ายทอดคู่แรก
เตรียมตัวระเบิดความมัน
ผู้ชิงชนะเลิศในเที่ยวแรกเรือยาวเล็ก ถ้วยพระราชทานครับ1000แสงล่องน้ำแดง ล่องน้ำแล้วก็ในนามของจักรนารายณ์88เสาให้สระบุรีครับ
คู่นี้บอกว่าใครเป็นเบาหวาน ลบไป ความดัน
เป็นไง
ลบไป
หัวใจให้เข้ามา ถูกไหม แล้วจะพบไปพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะอำเภอเสาไห้เปิดโทรทัศน์ช่องห้าดูกันตั้งอำเภอเสาไห้เลยว่าจากนารายณ์จากนารายณ์88ล่องน้ำสีน้ำเงินกับ1000แสงพ่อแม่พี่น้องชาวยางคอยเกลือปิดบ้านปิดช่องมาดูกันที่ดาววัดท่าหลวงดูว่าโดยท่านพระราชสิทธิเทวีหลออศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเจ้าเอาว่าวัดท่าหลวงพระรามหลวงผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดพิจิตรท่านจัดให้เป็นประจำทุกปีทุกปีประเพณีแบบนี้จังหวัดพิจิตรมีให้กับพี่น้อง1000แสงพันแสงล่องน้ำสีแดงจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
ดูในสายตาและล่องน้ำสีแดงเริ่มได้เปรียบมาเล็กน้อยที่ปานตาในน้ำของขวัญแสงว่าไงจากนารายณ์จากนารายณ์88จากเสาให้สระบุรีก็ยังไม่ยอมไม่พอไม่แพ้เริ่มตะโกงตะกามตะเกียกตะกายไล่ขยี้มาแล้วจะทันหรือไม่ทัน
เอาละครับทันไม่ทันไม่รู้เข้าสู่ทางตรง300 300 เมตรสุดท้ายแล้วมันแดงพันแสงพันแสงหนีอยู่พันแสงหนีอยู่เรือดังนี้ของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจะหนีอยู่ลงน้ำสีน้ำเงินจากนารายณ์88จากนารายณ์88สระบุรีดูซิว่าเที่ยวนี้ไล่บี้ขยี้ สารภาพเรือนี้ไม่ธรรมดาจากนารายณ์88ไล่ขี่หอไล่ขี่หอตามมาพันแสงหนีออกเบลพันแสงหนีออกเบล100 เมตรสุดท้ายเรือหนีดาวพันแสงจะหนีออกเบลจากนารายณ์88ไล่กอดคอไปเลย
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นไฟตัดน้ำมันช็อตกับจากนารายณ์88มีคนยกมือตบกันจะดูจะใจปล่อยให้1000แสงไหลแบบสบายอกสบายใจหนีเข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือร่องน้ำแดงครับ1000แสงเป็นเรือชนะ1000แสงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง